ความคิดถึง กำลังเดินทาง สัญญาใจเธอวางโยไม้ช่วยรับสายที ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะ ไปตามหาคนฝึกวิชาให้ ชุบชุบชุบชะชะเอ้า โอ้เจ็บเต็มแล้วนะล็อก โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลง ว้าว อืม เพราะว่าผมมีเจตนาแล้ว ที่จะปกป้องหมู่บ้านนี้อืม เฮ้บชุบ อ้าว เฮ้ย สวัสดีครับ ฮัลโหลนายคือใคร เอาว่าไง ฉันชื่อทามาโนะทันจิโร่ ข้าเป็นนักล่าอสูร สำนักปราณวารี แล้วนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เออผมผมมา ปกป้องหมู่บ้านตามคำสั่งนายท่าน ว่าเออหมู่นี้มักจะมีอสูรเข้ามา เออเข้ามาทำร้ายหมู่บ้านนี้เพราะว่า ได้รับคำสั่งจากนายมันก็คือ คิบูซาจิมุซันนั่นเอง เฮ้ยแล้วทำไมมันต้องเล็งหมู่บ้านนี้ ก็เพราะหมู่บ้านนี้มันเจริญยังไงล่ะแล้วก็พวกอสูรต้องการที่จะกินคนจำนวนมากๆเพื่อที่จะ เพิ่มพลังมนต์อสูรโลหิตยังไงล่ะ เออฉันไม่ค่อยเข้าใจอสูรเลยนะเพราะว่าข้าอยู่ที่นี่มามันก็ไม่เคยมีอะไรหรอก ตามข้ามาเดี๋ยวข้าจะพาไปดูอสูร เออได้ได้ครับ ปราณวารีนี่ที่มันเป็นน้ำออกมาจากดาบไหมแบบเนี้ย ชบชบ เอ้า นายก็ อยู่สำนักวารีงั้นเหรอเออพอดีว่า ผมไม่ได้อยู่สำนักวารีก็ผมมันได้มาโดยบังเอิญนะครับ อ๋องั้นเหรอ เออกินเนื้อไหมครับเพิ่มเลือด ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรหรอกขอบคุณมาก ก็ผมก็อยากอยู่สำนักปราณวารีอ่ะเออพอดีว่าช่วยสอนวิชาดาบให้ผมหน่อยได้ไหมผม ต้องการที่จะปกป้องหมู่บ้านนี้ ได้สิชวับ ได้สิ ชอบ ชอบชอบดูสิผมก็ฝึกวิชามาพอสมควรแล้วนะ เนี่ยผมได้แค่ รู้ชื่อท่าอะไรเนี่ย ได้ข้าจะฝึกวิชาให้ ตามข้ามา ครับผมไหนอ่ะ ไหนไปไหนครับคุณทันจิโร่ อ้าว อ้าวเฮ้ยอีกานี่วะ ครับผมไหนล่ะตามข้ามา เฮ้ยคุณทันจิโร่ ผมว่าอย่าไปทางนั้นดีกว่านะ ไหนนายลองโจมตีธรรมดาสิ ชบได้ประมาณนี้ครับย่อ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 ประมาณนี้ไม่รู้อะไร ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าเอ่อ กระบวนท่าที่หนึ่ง ปราณวารี จ้า กระแสน้ำ ย่อ เอานะนายลอง ลองดูท่าต่อไปได้เลย ได้ ท่าต่อไปปราณวารีกระแสน้ำ กระแสน้ำเชี่ยว นั่นเขาเรียกว่า กระแสน้ำเชี่ยวนะ นี่นะนะปราณวารีกระแสน้ำเชี่ยว ย่า ลองดูท่าต่อไปได้เลย ชอบย่าปราณวารีกระแสน้ำวน ถูกต้องแล้วนั่นคือกระแสน้ำวน เฮ้ยมีอะไร ตามเข้ามา ทันจิโร่นั่นมันอสูร ลองใช้อสูรนี่ซะ เฮ้ยคุณทันจิโร่จัดการก่อนผมเลยเฮ้ย ดูนี่ซะเมื่อกี้กระแสน้ำเชี่ยว ย่า ไหนลองโชว์ท่าเมื่อกี้ให้ดูหน่อยสิ ได้ครับคุณทันจิโร่ปารีย่า มันก็เรียกว่ากระแสน้ำวน โอ้ขอบคุณมากครับคุณทันจิโร่นี่คือกระแสน้ำวนเหรอ เอาใหม่สิ ถูกต้อง ลองท่าต่อไปได้เลย ครับผมขอบคุณมากนะครับที่สอนให้ ปานวารีย่า นี่เขาเรียกว่า กระแสน้ำตกยังไงล่ะ ปานวารีกระแสน้ำตกย่า ว้าว ผมโชคดีจริงๆเลยเนี่ยที่ได้ทันคุณทันจิเฮ้ยคุณทันจิโร่ไปไหน เปล่าหรอกข้ามาดูลาดตระเวนนะ ไหนลองท่าต่อไปได้เลย ชุบ ย่อปานวารีย่อนี่คือกระแสน้ำไร่รำ ตามข้ามา ไหนลองโชว์กระแสน้ำไร่รำสิ ปานวารีกระแสน้ำไร่รำโย่ซ้ายทีขวาย่อย่อ ถูกต้องแล้วนั่นคือกระแสน้ำไร่รำนะถูกต้องแล้วล่ะ นายทำท่าถูกแล้วแต่ว่าคมดาบของนายน่ะยังไม่คมพอเฉือนที่จะเฉือนคออสูรได้ในดาบเดียวหรอกนะ เอ้ยสวัสดี ว่าไงครับ โอเค อ้าวคุณทันจิโร่หายยังไม่มาสอนวิชาได้แค่กระแสน้ำไร่ลำ ย่อโอ้ รำเยอะไป คุณทันจิโร่อยู่ไหน อ้าวคุณทันจิโร่ไม่อยู่ย่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันช่างตีดาบเหรอ นายคือใครอ่ะ เฮียข้าคือช่างตีดาบยังไงล่ะ นายพอจะมีดาบให้ข้าไหมอ่ะเปล่าล่ะ คีเปอร์ช่อช่อโอ้โอ้โอ้ตาย คุณทันจิโร่นี่สอนท่าได้ ท่าต่อไปได้เลย ปราณวารีย่อนี่มันเกิดอะไรครับท่านคุณทันจิโร่ อ่าท่าเมื่อกี้ก็คือ มังกรน้ำ ภาวารีอ่ะ มังกรน้ำภาวารีย่อ ย่อย่อย่อ ช่อ แสงตรง ถูกต้องแล้วนายต้องซ้อม กระบวนท่านี้ไปเรื่อยๆนะ โอเคครับคุณทันจิโร่ย่อ ช่อช่อเฮือ นี่ผมฝึกจนเช้าเลยนะครับได้ยัง นายน่ะยังไม่ได้หรอกเพราะว่า คมดาบของนายยังไม่คมเลย ชบย่อ ถูกต้องแล้วทำแบบนั้นล่ะ ชุบชุบชุบ อ้อ นี่ชุบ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  ชุบ กระแสน้ำร่ายรำกระแสน้ำเรืองระบำย่อย่อ ถูกต้องแล้วนั่นคือกระแสน้ำเรืองระบำ ท่าต่อไป ย่อกระแสน้ำร่ายรำนี่คือกระแสน้ำร่ายรำเมื่อกี้เรืองระบำนะ นี่คือกระแสน้ำวน ปราณวารีย่อ ระเบิดน้ำ ถูกต้องนายก็ฝึกไปเรื่อยๆล่ะ ครับผม ย่อกระแสน้ำตก ถูกต้อง นายก็เรียนรู้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไหนลองโชว์กระบวนท่าสุดท้ายให้ข้าดูหน่อยสิ เพลงดาบฝ่าเออไม่ใช่ดิ มังกรฝ่าวารีน่ะ เพลงมังกรฝ่าวารีย่า โอเค ข้าก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วเหลือแต่นายไปขัด ก็ขัดเกลาวิชา ปราณ ให้คมกริบแล้วก็ ใช้ลมหายใจก็คือ ปราณให้ดีเพราะว่าการใช้บังคับควบคุมการลมหายใจน่ะจะช่วยให้คมดาบของนายคมยิ่งขึ้น โอเคครับคุณทันจิโร่โอเค โอเคเขามีอะไรจะสอนแล้ว ที่เหลือนายต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองโอเคครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าก็ฝึกทั้งคืนมาสองเดือนแล้วสินะ ชุบอืม ตอนนี้ข้าได้เป็นนักดาบวารีเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ข้าต้องสร้างสถานที่ฝึกซ้อม ช่อ โอ้ยเรื่องระบำเกิน ชุบชุบ ชุบ ชุบโอเค ช่อ เรามาใช้ชีวิตก่อนดีกว่าเมื่อถึงกลางคืนแล้วเราก็ค่อยไป ปกป้องหมู่บ้านอีกโอเค ไหนให้อาหารวัว สวย เราก็ คิดว่าจะไปล่อแกะมานะ โอเค ไปตัดไม้ก่อนดีกว่า ได้เวลาใช้ชีวิตเป็นหมู่ชาวบ้านสักที จ้า ชาร์ป ชาร์ป ตัดไม้อ้าวทำไมมันช้าจัง อ้าว ชุบ ไก่ เปียกดาบฝ่าวารี อืมเจ้าวัว อืมข้าวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิม จ้า ฮัลโหลเจ้าหมา จ้า เฮ้ยไม่ตายว่ะ เนื้อวัวฆ่าหมาได้วัวเฉย อืมตัดไม้อีก ขอเวลาสักครู่ไปตัดไม้ก่อนนะครับ ชู คืนนี้แหละ คืนนี้เราต้อง ไปลองวิชาปราณกับพวกอสูรให้ได้ ได้ฝึกวิชากับคุณทันจิโร่มาแล้ว ชู จ้าจ้า จ้าจ้า อ้าวคุณทันจิโร่ ชุบโอ้ ว้าว ชุบเห็นไหมเป็นไร ไงล่ะฝึกวิชาถึงไหนแล้ว ก็ได้มากแล้วครับผม ลองให้ดูสักกระบวนท่าสิ ได้เลยครับ อืมชุบชุบ เพลงดาบ กระแสน้ำเรืองระบำช่อ โอเคผมจะไปสำรวจแถบรอบๆก่อนนะครับคุณทันจิโร่โอเคโชคดีล่ะ อืม ว้าวรอบๆนี้เป็นเขา เราต้องไปตัดไม้ไม้นู่นสินะ โอ้วิ่งเร็วด้วย โอ้ลมหายใจปราณ ว้าวโอ้ยมีกล่อง ว้าว พลังโจมตีด้วยโอ้ ไฟทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าบอกแล้วไฟทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยฟักทอง ข้าเอาไปปลูกที่บ้านดีกว่า ชวบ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  ไว้ ปึ๊บ คืนนี้แหละได้รู้กันว่าเจ้าอสูรหรือว่า ข้าใครจะเก่งกว่ากัน อืม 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 ชุบโอเค ตามมาเลยพวกอีกา
ตามมาอยู่แล้ว
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบ่น
ข้าตามมาอยู่แล้วก้า ไม่ ต้องบอกนะ เจ้างั่ง
เฮ้ย เฮ้ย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  โชคลาภว่ะเฮ้ย ขุดได้ ข้าจะไปขุดหินลาวา ดูดิ ถ้าขุดฐาน โอ้ ได้บล็อกฐาน โอ้โห แต่พังเร็วมากเลย ขุดอะไรก็ต้องระวัง ว้าว แถวนี้คงจะมีอสูรชุกชุมอยู่สินะ ข้าต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิมแล้ว ชุบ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 เอาเอาจุกจุกจุก ชุบไป เดินทางต่อกัน ออกซิเดียน โอ้ไม่ได้พาที่ขุดลาวามา เกราะทอง เออ เราก็จะไปเอาม้าด้วยเดี๋ยว เออ ไม่ได้หยิบถังมาแฮะ เจ้าเซอร์ โอเค เราจะไปเอาถังมาก่อน เออ ไม่ใช่เลย เราต้องไปเอาม้า เราต้องหาพาหนะ เพราะเราได้ชุดเกราะทองของม้ามาแล้ว การจะสู้กับอสูรต้องมีพาหนะ ชอ โอ้ว้าวว้าวว้าว อ้อมไปได้สิ เอ้าคุณทันจิโร่อีกแล้ว ข้าจะลาดตระเวนตรงนี้หน่อยนะ โอเคคุณทันจิโร่ ชุบ ไหนล่ะ ข้ามาดูแครอทของข้า แครอทมัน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  ตอนนี้เราก็จะไปจับ หมู อืม เราจะปลูกข้าว มันมัน ที่เหลือเราก็จะใส่แครอทแครอท แครอททั้งแปลง อ้าวแครอทหมดซะงั้น เฮ้ยนี่ก็จะเริ่มกลางคืนแล้ว ชุบชุบ ชุบชุบ ชุบอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเลี้ยงไก่ไว้ตัวนี้ ชุบ เก็บเกี่ยว โอเค ถึงเวลาที่ข้าต้องลุยแล้วล่ะวันนี้ มาค่อยไปหาก็แล้วกัน ไปเผาอาหารก่อนจ้า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ชุบโอเค ใส่แร่เหล็กเข้าไป ส่วนกล่องนี้ใส่ของจีปาถะ ชุบ อาหารเสบียงพร้อม อืม เก็บเกี่ยวก่อนแล้วก็ ข้าจะไปดูซิว่าอสูรปรากฏตัวหรือยัง ชุบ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  เก็บผลผลิตก่อน ชุบ น้ำตาล นม ไข่ ข้าว เค้ก ย่า ชุบ โอเค ต้องลงไปตักนมก่อน เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะมาบู๊กันต่อ ว้าว วัวเต็มคอก อ่ะ ชุบ ออกมาแล้ว เชื่อเอาเว้ย เอา เอานมไปเก็บก่อน มาเลย ข้าพร้อมต่อสู้แล้ว คืนนี้แหละ เอาเว้ย ไข่กับนี่ยังเก็บเลย วันนี้แหละจะเป็นวันตายของเจ้ายังไงล่ะ เนื้อข้าอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ข้าจะไปลองใช้เพลงดาบที่ ท่านอาจารย์ทันจิโร่สอน อสูรอย่างนั้นเหรอ โอ้ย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  อืม ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย นั่นมันอสูรอะไรนะ มันมีหลายตัวแฮะ ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ ซอมบี้เหรอ ฮะ เจ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อือหือ ไม่ไหว นี่เราไม่ไหวมันจริงๆงั้นเหรอ น้อยแน่ แกอยู่ไหนปานวารี โอ้โห ปานวารีแกนั่นตก โอ้ยโอ้ย เพิ่มเลือดต่อ เฮ้ย ตั้งตั้งไล่ลำไล่ลำจ้าจ้า ปราณวารีจ้าจ้า ตายไปซะ ข้ามาขอแก้มือแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยกระสุนลูกบอล โอ้ โอ้โหมันมีหลายตัว ไหวฮะ นี่เราปกป้องหมู่บ้านไม่ได้อะ คุณทันจิโร่ขอบคุณมากครับ คุณทันจิโร่ช่วยผม กินอาหารไหมครับไม่เป็นไรหรอก อ๋อคุณทันจิโร่ขอบใจมากที่ช่วยผมปกป้องบ้าน ไปลุยกันต่อเลย ย่า เจ้าซอมบี้ซอมบี้ ไหนล่ะ เฮ้ยคุณคือใคร ข้าคือชิโนบุ โอ้เสาหลัก ซอมบี้เหรอ โอ้คุณชิโนบุตีผมทำไม อ๋อ ก็นายมาเกะกะไง อ๋อ ผมตีซอมบี้นะก็นายตีโดนฉันน่ะอ๋อ ว้าวผมจะปกป้องหมู่บ้านนี้ได้ไหม อ่า ชอชอชอ ปาร์วารี ท่าก่อนดิ แมงมุมเหรอ กระแสน้ำมนต์ แมงมุมเหรอแมงมุมเหรอ กระแสน้ำตก เอ้พวกสวัสดี เฮ้ยเฮ้ยกิบเปอร์โอ้โห แม่งเอ้ยมาไม่ดูเวลาเลยคิปเปอร์ อสูรคงหมดแล้วสินะเพราะว่านี่มันกำลังจะรุ่งสางแล้ว ซอมบี้ อืม วันนี้ก็ข้าปกป้องหมู่บ้านไปได้วันหนึ่งแล้ว หนึ่งวันเต็มๆกับการปกป้องหมู่บ้าน ข้าก็พลาดท่าให้เหล่าอสูรไปตั้งสองสามครั้งสามคราเนี่ย ปราณวารี เสน้ำเริงระบำ โอเค นี่ก็รุ่งสางแล้ว วันนี้ผมก็ขอตัวลาลากันไปก่อนนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ฆ่าเหล่าอสูรไปตั้งหลายตัวแล้ว ดูขวามือสิ สี่สิบเอ็ด แล้ว ย่า โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน พรุ่งนี้จะสู้กับเหล่าอสูรที่แข็งแกร่งกว่านี้ระดับ เอ่อ อสูรจันทราเลยนะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย